ชาวจังหวัดเพชรบูรณ์แน่ๆนะคะ ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการเรียนรู้องค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ เปิดอย่างเป็นทางการแล้วเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปติดตามพิธีเปิดของเขานะคะ ติดตามพร้อมกันกับคุณปิยวรรณประเมศวนิชค่ะ
ตอนนี้เราอยู่กันที่หน้าศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการเรียนรู้องค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันสำคัญค่ะ เพราะว่าเป็นการเปิดศูนย์แห่งนี้อย่างเป็นทางการ เพื่อเปิดพื้นที่การเรียนรู้และหมุดหมายใหม่ ให้กับเด็กๆ เยาวชน คนรุ่นใหม่รวมไปถึงประชาชนในพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ บรรยากาศเป็นไปด้วยความคึกคักค่ะ มีแขกผู้มีเกียรติจากหลายภาคส่วนเข้าร่วมงาน พิธีเปิดศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการเรียนรู้องค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์ที่ปิดปรับปรุงไปตอนนี้กลับมาเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการอีกครั้งแล้วค่ะ โดยได้รับเกียรติจากนายสรัญยูมีทองคำผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นประธานในพิธี ก่อนเข้าสู่พิธีเปิดนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์ได้กล่าวรายงานถึงแนวคิดและความตั้งใจในการจัดตั้งศูนย์วิทยาศาสตร์แห่งนี้ ซึ่งเป็นหนึ่งในนโยบายสำคัญของอบจ.เพชรบูรณ์ที่มุ่งเน้นการยกระดับการศึกษา เปิดโอกาสการเรียนรู้นอกห้องเรียน และสร้างแรงบันดาลใจด้านวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีให้กับเยาวชนในพื้นที่จากนั้นประธานในพิธีได้กล่าวเปิดศูนย์วิทยาศาสตร์ก่อนที่จะร่วมประกอบพิธีตัดริบบิ้นเปิดศูนย์อย่างเป็นทางการ
ขอเสียงปรบมือให้กับการเปิดให้บริการศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการเรียนรู้องค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์
พร้อมถ่ายภาพร่วมกันกับผู้บริหารอบจ.เพชรบูรณ์ท่ามกลางบรรยากาศที่เต็มไปด้วยรอยยิ้มและความยินดีค่ะ หลังเสร็จสิ้นพิธีแขกผู้มีเกียรติได้ร่วมเยี่ยมชมพื้นที่การเรียนรู้โซนต่างๆของศูนย์ไม่ว่าจะเป็นห้องภาพยนตร์ห้ามิติ Wonderful Science ที่มอบประสบการณ์ความสนุกสมจริงโซน Kids Discovery สำหรับเด็กเล็กท้องฟ้าจำลองระบบฟูโดมห้องสเต็มศึกษารวมถึงโซนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีที่เต็มไปด้วยกิจกรรมสร้างสรรค์และการเรียนรู้ผ่านประสบการณ์จริงค่ะ
ประทับใจที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์ของเรานะครับได้ส่งเสริมสนับสนุนเรื่องของการพัฒนาด้านการศึกษาให้กับเด็กเยาวชนโดยสร้างศูนย์เรียนรู้แห่งนี้ขึ้นนะครับเพื่อให้เด็กเยาวชนของจังหวัดเพชรบูรณ์เราได้มาชมในเรื่องของสิ่งต่างๆที่อยู่ภายในศูนย์นะครับซึ่งศูนย์แห่งนี้ก็จะช่วยพัฒนาการเด็กในเรื่องของวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีเรื่องของดาราศาสตร์นะครับให้สามารถที่จะนำไป ใช้ในการพัฒนาตนเองใช้ในการพัฒนาการศึกษาของตนเองแล้วก็มาเป็นคนดีคนเก่งของจังหวัดเพื่อพัฒนาจังหวัดเราให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งไปครับ
ผมตั้งใจพัฒนาศูนย์วิทยาศาสตร์แห่งนี้ เพื่อเปิดโลกการเรียนรู้ให้กับเยาวชนในจังหวัดเพชรบูรณ์ก้าวไกลสู่ในระดับสากล เพราะผมเชื่อว่าการศึกษาคือรากฐานแห่งการพัฒนาที่ยั่งยืนที่สุด ศูนย์วิทยาศาสตร์แห่งนี้จึงถูกพัฒนาขึ้น เพื่อมอบโอกาสและประสบการณ์ให้กับเด็กในจังหวัดเพชรบูรณ์เติบโตอย่างมีคุณภาพและทัดเทียมในระดับประเทศครับ
ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการเรียนรู้แห่งนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญขององค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะที่ลงทุนเพื่ออนาคตด้านการศึกษาเพราะถือว่าการศึกษาสร้างคนและยังเป็นการสร้างพื้นที่การเรียนรู้สร้างโอกาสให้กับเด็กๆเยาวชนคนรุ่นใหม่ได้เข้ามาเรียนรู้คิดวิเคราะห์และต่อยอดองค์ความรู้ด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีอย่างยั่งยืนค่ะ
น้ำส้ม